Tinkertown ใน part ที่ห้าแล้วมั้ง และตอนนี้ผมทำการไปฟาร์ม copper มา แล้วก็ไปหลอมมา แล้วผมก็ได้ขวานอันนี้ออกมา เดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้โชว์นะ ตัดโคตรเร็วอะ ตัดจากกระถางป่า เห็นไหม แบบแปดฟันแปดฟันสี่ บ้าไปแล้ว ผมพยายามจะกลับบ้านเก่า บ้านสาขาสอง เพราะผมจะไปเอาพวกแร่ที่ผมหลอมมาไว้ แล้วผมเก็บไว้ใส่ไว้ในกล่อง ตอนนี้ผมกำลังจะทำสะพานข้ามลงไป เฮ้ย อะไรอะข้างล่างอะ เป้า นี่ไม่ใช่เป้าเรา เฮ้ย หมู่บ้านกอบลิน เอาดิ ลุยดิ บุกดิ มีกอบลินเฝ้าตัวหนึ่ง อย่าไปกลัวดิ เก่งอะเราฮะ เก่งอะฮะถือธนูแล้วไง เก่งอะฟาดหกฟาดแปดฟาดสามมาดิ ไหนออน ถล่มบ้านนะรื้อบ้านนะ โอ้โห ของแบบฟูมาก เอาทุกอย่าง อันนี้ก็เอา เดี๋ยวไปใส่บ้านสาขาสามเราที่อยู่ข้างบน อันนี้คงเอาไม่ได้หรอกมั้ง มันกลายเป็นการซ้อมฟันเฉย โอเค อันนี้เอาได้เนื้อเนื้อ เอาเนื้อได้ นี่ได้เนื้อ อันนี้ก็ได้พวกเชือก แล้วบ้านสาขาสองเรามันอยู่ไหน ดีกว่า จำไม่ได้ว่ะ แต่นี่ก็คือสะพานที่เราสร้างไว้นี่ว่ะ อุ๊ย โดน โดนน้ำ แบบฟันโหดมากอะ เหมือนใกล้บ้านสาขาสอง ดีไม่ดีกับสาขาหนึ่งเฉย อุ๊ย อุ๊ย กินก่อน โอ้โห โดนน้ำไม่พักเลย เฮ้ย copper ฟาร์มเด สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือการ craft pickaxe แบบขั้นสอง ใช่ charcoal เรา craft จากไม้ได้ ไม่ต้องกลัว ก็ลีนอ่ะ โดนฟันหกฟันสามฟันสี่ไปเลย เฮ้ย บ้านเราป่ะ อยู่ฝั่งกันเนี้ย โอเค ไม่ใช่ มันก็แค่แคมป์กอบลินเก่า ผมจะทำการข้ามไป อ่า บุก บ้านเก่า โอ้ เฮ้ย โอ้ย หมู่บ้านใหญ่นี่ว่ะ เอาเนื้อมา ทุบทิ้ง โอเค เอาโทเทมมาด้วย เอานี้ด้วย รื้อหมด นี่มันยกเขาชัดๆ ไม่ใช่ยกเรา ยกเขารัวๆเลย มา ธนูแล้วไง เก่งอ่ะ เฮ้ย ลืมเติมเลือดว่ะ ดี เลือดไม่หมดตัว ลื้อ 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 แคมป์ไฟต้องเก็บเดี๋ยวตามไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราจะชิงต้นพืชออกไปจากตัว เอาต้นพืชเครื่องทิ้งไป โอเคแคมป์ไฟมาละ เอาเก็บได้อ๋อ มีต้นพืชหลงเหลือไหมมี โอเค เสร็จแล้วจะทำการรื้อเอาโทเทมออกมา โอเคบ้านเก่าไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่าตอนนี้ กอบลินยืนหลับ เอาเดเฮ้ยลืมเติมเลือด จะตายจะตายเอา เติมเลือดก่อน งำงำงำ เออหมดเร็วเกิน รื้อบ้านมัน รื้อโทเทมออก ไม่รู้โทเทมใช่ที่เกิดมันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวบวกเลย เดี๋ยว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 เลือดเราลดเร็วจังอะ โอเคในกล่องนี้มีอะไรไหมอ้าวเดี๋ยวเราเมาส์อยู่ไหนอยู่นี่ไม่มีอะไรขอทิ้งไป บางทีก็เป็นบั๊กนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวกินเนื้อ กินเนื้ออ่าเนื้อเราได้เนื้อมาเยอะแยะเลยอยู่ไหน เอ้าเนื้อ นี่ไงเนื้อ ง่ำโอ้โหเต็มอะ เต็มเปี่ยมเอาเดี๋ยวรื้อบ้านหมดละ อยากได้กองไฟ หญ้าทิ้ง โอเคบ้านเก่าเราอยู่ไหนดีกว่า อืม ด้านบนยังไม่ได้เปิดแมป คงยังไม่ดูข้างบนหรอกนะ ลงไป นี่คืออะไรของของที่เราทิ้งไว้ ทางนี้ทำไมถึงมีสะพาน เราเคยมาทางนี้เหรอ คงมาแล้วมั้งกอบลิน โผล่ไป โอเค เคยมาเหรอทำไมกอบลินเยอะจังอะ ถ้ามามันต้องไม่มีกอบลินเด กอบลินต้องไง เก่งเหรอเก่งเหรอ ปั๊มของ ไหนค้างคาวขอหนังหน่อยครับ ขอหนังหน่อย โอเค อืมทางซ้ายไม่เคยไปข้างล่างสินะบ้านเราแถวแถวข้างล่างไหม ใช่นี่คือบ้าน สาขาสอง หรือเปล่าหรือสาขาหนึ่งเออใช่สาขาสองเพราะมันมีอันนี้อยู่โทเทม นี่ไง กระดูก กระดูกเยอะจังไง เอามารวม เอ่อ แคมป์ไฟ เก็บไว้นี่สักอันแล้วกัน แล้วเอา iron bar มา สีเหลือง สลามเหลือง สลามเขียวรวมไป อันนี้เยอะแล้ว เก็บไว้นี่แล้วกัน สลับ โอเค ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันนะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ